ผม สิธิชัยจินดาหลวง นะครับ นักศึกษา คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รหัส 2308159 ครับ ก็ จบไปตั้งแต่ปี 2527 นะครับ นับถึงวันนี้ก็น่าจะเกือบๆ 40 ปี นะครับ ก็ได้มีโอกาสมา รับใช้คณะนะครับในหลายๆกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็คงเป็น เวทีอีก เวทีหนึ่งที่ ได้มีโอกาสมาเล่า เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับในประสบการณ์จากการเรียน ในรั้วคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมถึงประสบการณ์จากการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในระบบราชการ ตอนเรียนอยู่ในรั้วมช.รั้วมหาลัยเนี่ยมันเป็นเวทีที่สนุกนะครับ มันมีความสุขมากๆเลย แล้วปีหนึ่งเนี่ยเฟรชชี่เนี่ย มันมีความสุขมากนะครับเพราะว่า เฟรชชี่ปีหนึ่งเนี่ยฟรีตลอด ฟรีทุกอย่างรุ่นพี่ พี่รหัส ย่ารหัส ปู่รหัส อะไรเขาดูแล พอปีสองก็ต้องแยกเลือก major นะครับวิชาเอก ผมก็เลือกเรียนเศรษฐศาสตร์เกษตร แล้วก็เรื่องของ กิจกรรมต่างๆด้วย ปีสุดท้ายปี4เนี่ยผมได้ทำกิจกรรมนักศึกษา ก็ไปทำงานในสภานักศึกษา ก็ได้ตำแหน่งได้รับมอบหมายให้เป็นประชาสัมพันธ์ของสภานักศึกษา ก็ทำกิจกรรมทั้งในระดับมหาลัยของเราเองกับในระดับที่ข้ามมหาวิทยาลัย จบปริญญาตรีแล้วเราจะเป็นอะไร แต่ใจเนี่ยอยากรับราชการ ผมอยากเป็นข้าราชการ รวมถึง ครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเขาก็อยากให้ลูกให้หลานเป็นข้าราชการ ณ เวลานั้นนะครับ ณ เวลานั้นเขาบอกว่า จะได้ไปเป็นเจ้าคนนายคน แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ผมอยากเป็นข้าราชการ แต่ผมไม่ได้คิดว่าผมจะไปเป็นเจ้าคนนายคน ผมอยากทำงาน เพื่อ รับใช้บ้านเมือง ตอบสนอง ต่างพระเนตรพระกรรณของ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีที่เราจะจบกพ.ไม่เปิดสอบในตำแหน่งที่วิชาเอกของผมก็คือเศรษฐศาสตร์เศรษฐกรเนี่ยไม่เปิดเราก็ต้องหาที่ทำงานอื่นทาง CP เครือเจริญโภคภัณฑ์ณเวลานั้นต้องการพนักงานไปทำงานให้กับ CP เขาอะแต่ณเวลานั้นเขาต้องการวุฒิพืชไร่พืชสวนก็อะไรของเขาไม่ได้รับวุฒิเศรษฐศาสตร์สักหน่อยรับแต่พืชไร่พืชสวนแต่ผมก็บอกว่า ผมบอกอาจารย์ผมขอฝากใบสมัครไปหน่อย อาจารย์เขาก็โอเคเขาก็เอาใบสมัครผมส่งไปพร้อมกับ นักศึกษาเราที่จบพืชไร่พืชสวนเนี่ยไป ปรากฏว่า CP เขาก็เรียกผมไปสอบ ผมก็ เข้าไปสอบ พอดีเขาเห็นว่าเราจบทางด้าน เศรษฐศาสตร์เกษตรเรื่องการบริหารจัดการฟาร์มมาเพราะฉะนั้นคำถามส่วนใหญ่มันก็จะมายิงเรื่องของการ บริหารจัดการพอเขาสัมภาษณ์เขาก็ถามเรื่องกิจกรรมเสริมการเรียนนี้ด้วยแล้วก็บอกผมทำกิจกรรมนักศึกษาแล้วมันก็เลยตรงเป้า พอผ่านรอบแรกในเรือนหลายร้อยแล้วเนี่ยมันก็เหลือแค่ไม่กี่สิบคนไปสอบรอบสองของ CP สุดท้าย ผมผ่าน ก็ได้ไปเป็น พนักงานของ CP นะครับ ระหว่างทำอยู่ CP ได้ปีกพ.ก็เปิดสอบก็มาสอบขึ้นบัญชีของกพ.ไว้ในตำแหน่งเศรษฐกรมันก็เหมือนเป็นจุดพลิกผันของชีวิตของช็อตที่สองนะเป็นปีแรกที่ผู้บริหารเขามีดำริ ที่จะเอาวุฒิเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาทำแผนพัฒนาจังหวัด ผมก็ไปสอบที่มหาไทยอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ขึ้นบัญชีของมหาไทยไว้ สุดท้ายผมก็ได้บรรจุ แล้วก็ไป บรรจุที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในตำแหน่ง เจ้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็อยู่ศาลากลางจังหวัดก็มาเรียนเพิ่ม ก็เรียนมสท นะครับรัฐประศาสนศาสตร์เพิ่มได้ปริญญาตรีมาอีกใบหนึ่ง แล้วพอมีโอกาสจังหวะหนึ่งก็ไปเรียนปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง วุฒิรัฐศาสตร์ ปริญญาโทมาท่านประมวลรุจนเสรี ท่านมาเป็นผู้ว่าแม่ฮ่องสอนท่านก็ได้มอบหมายให้ผมไป เป็นเลขาหน้าห้องแล้ว ท่านผู้ว่าท่านย้ายไปจังหวัดอื่น ท่านก็ให้ตามไปอยู่ด้วยจาก แม่ฮ่องสอนท่านไปเป็นผู้ว่าที่ปราจีนบุรีก็ตามไปช่วยงานที่ปราจีนบุรี ท่านไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่กระทรวง ก็ตามมาทำงานด้วย ท่านไปเป็นอธิบดีกรมการปกครองก็ตามไปกรมการปกครองช่วงเวลานั้นนะ ผมเป็นทำงานในเรื่องของ ในตำแหน่งเลขานุการผู้บริหาร ตอนไปช่วยราชการกรมการปกครองผมก็ไปสอบ เลื่อนระดับที่นู่นโอนจากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยไปอยู่กรมการปกครอง พอสอบ 47 กรมการปกครองได้ก็ไปเป็นปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกก็ ดูหนังสือเตรียมสอบ โรงเรียนนายอำเภอก็ไปสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอก็สอบตั้ง3รอบครับ แล้วเข้าไปเรียนโรงเรียนนายอำเภอ พอเรียนจบโรงเรียนนายอำเภอมาก็รอบรรจุเป็นนายอำเภอ ก็เหมือนจังหวะชีวิตพลิกผัน หลังจากที่ไปเป็นปลัดอำเภอได้2ปีก็โอนมาแล้วมาสอบ 48 ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจาก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผมก็ขอโอนไปอยู่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผมก็เป็นเลขานุการกรม ที่กรมท้องถิ่นนะครับอีก6ปี พอมาอยู่กรมท้องถิ่นแล้วสุดท้ายก็มาสอบ 49 ในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญ ด้านการบริหารงานท้องถิ่นได้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอีก4ปี เพราะนั้นก็อยู่ที่กรมส่งเสริมการท้องถิ่นในอีก10ปี แล้ว เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารท้องถิ่น 49 ก็ต้องสอบเลื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็แต่ละกรมทุกคนก็จะโตตามสายงานของตัวเอง นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาเจอกันตรงตำแหน่งรองผู้ว่าการจังหวัด ทุกกรมก็จะมีสิทธิ์แคนดิเดตเข้าสู่ตำแหน่งรองผู้ว่าการจังหวัด ก็สุดท้ายได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองผู้ว่า จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนี่แหละ ก็ ไปเป็นรอง ผู้ว่าการจังหวัด ครั้งแรกจังหวัดแรกก็ที่อุดร ครบของ เวลาในเชิงบริหารนะ4 ปีก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องย้าย ก็ได้ย้ายมา อยู่ลำปาง มาเป็นรองผู้ว่าการจังหวัด ลำปางพอมาปีสุดท้ายตอนอยู่ลำปางเนี่ยก็มีสิทธิสอบทั้งในตำแหน่ง ผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็มีสิทธิสอบทั้งในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง สุดท้ายก็สอบได้ในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด ก็จากรอง ลำปาง ก็ไปเป็นผู้ว่าที่แม่ฮ่องสอนโอ้โหแม่ฮ่องสอนนี่เป็น จังหวัดที่น่าสนใจมากจังหวัดเล็กแต่ว่าการทำงานมันมีความสุข เพราะว่าข้าราชการเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมันเหมือนฉันพี่ฉันน้องมันจังหวัดเล็กๆครับเข็มตกเล่มเดียวก็รู้ ศิษย์เก่าเยอะด้วยศิษย์เก่าของเราเยอะน้องๆมาโอ้โหพอเรารู้เขารู้ว่าเราไปเขาก็ดีใจก็มา พบปะกันมีอะไรเราก็ช่วยกันทำงานมันก็เหมือนจังหวะว่าเราต้องไป มันลิขิตอะไรหรือเปล่าผมต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งผมก็ได้ไปอยู่แม่ฮ่องสอน 1 ปีจริงๆมันเหลือเวลาแค่2 ปีจะเกษียณแต่มันก็ด้วยวิถีอะไรเราก็ไม่รู้ครับ ก็สุดท้ายก็ ต้องกลับมาช่วยหรือมาทำงานที่ลำปางอีกปีหนึ่งก็อยู่ที่นั่นได้ปีเดียวก็มาย้ายมาเป็นผู้ว่าที่ลำปางอีกปีหนึ่งแล้วเกษียณใน1 ตุลาปีที่แล้ว นี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมาถึง ตรงนี้ได้มัน เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ คิดได้ฝัน ก็เราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆก็ขอให้น้องๆในช่วงที่ยังอยู่ในวัยเรียนยังเป็นนักศึกษาอยู่นะใช้โอกาส ในเวทีความเป็นนักศึกษาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ กับตัวเราและสังคมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ผมว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่สำคัญนะ ในรั้วมหาวิทยาลัยในชีวิตความเป็นนักศึกษาเนี่ยมันเหมือนเป็นโซ่ข้อกลางอะ ที่จะเชื่อมระหว่างตอนเราอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวแล้วเราจะต้องไปเผชิญกับ โลกของความเป็นจริงที่เราต้องทำงานด้วยตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นงานราชการงานธุรกิจเอกชนหรือทำงานธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่เนี่ย โซ่ข้อกลางตัวนี้ก็คือในรั้วมหาลัยนี่แหละ ในชีวิตความเป็นนักศึกษานี่แหละทำยังไงเราจะ สะสมนะครับ ขวนขวาย สร้างศักยภาพของเราให้พร้อมที่จะ ไปเผชิญกับชีวิตจริงโลกแห่งความเป็นจริงได้ดีที่สุดและนี่คือความสำคัญสุดท้ายกิจกรรมนักศึกษาผมว่าเป็นโปรไฟล์ที่ดีเลยเราควรจะมีบ้าง ให้มันมีจุดโดดเด่นพิเศษในตัวเราเพิ่มไปนิดหนึ่งเวลาเราไปต่อสู้กับ เวทีโลกภายนอกแล้วการแข่งขันมันค่อนข้างสูง เราก็ทุ่มเททำให้เต็มที่นะครับอย่าให้เสียชื่อ สถาบันอย่าให้เสียชื่อคณะเกษตรอย่าให้เสียชื่อ มหาลัยเชียงใหม่ เราเป็นสถาบันที่ผมว่า สามารถ สร้างบุคลากรที่มีศักยภาพได้ไม่ด้อยกว่าสถาบันอื่น คติพจน์ของท่านเติ้งเสี่ยวผิงอยู่ท่านก็บอกว่า แมวสีไหนไม่สำคัญน่ะขอให้มันจับหนูได้มันเป็นใช้ได้แล้วสถาบันก็คือสถาบันเป็นที่ที่บ่มเพาะ ให้วิชาความรู้ให้ประสบการณ์เรา ออกมาจริงๆถ้าเป็นพี่เป็นน้องกันจอยกันก็ ช่วยกันทำงานดีกว่า เราก็สู้เขาได้ไม่ต้องห่วงครับแมวสีไหนขอให้จับหนูได้เป็นใช้ได้น้องๆต้องมีกำลังใจครับ